สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการลบบัญชี ไลน์ นะคะ บนมือถือนะคะ ก็ให้เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ นี่ก็มาอยู่ในหน้านี้นะ ให้คลิกตัวฟันเฟืองตัวนี้นะคะ ด้านมุมขวาบนนะคะ กดเลยค่ะ เป็นการตั้งค่านะคะ รูปฟันเฟืองเนาะ พอเข้ามาอยู่หน้านี้นะ ก็ให้เลือกคำว่าบัญชีนะคะ พอได้หน้าบัญชีแล้วนะคะ ให้เลื่อนเลื่อนขึ้นนะคะ มาดูด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเจอคำว่าลบนะคะ ลบบัญชีนะ ให้กดนะคะ กดลบค่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่าหากลบบัญชีไลน์คุณจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้อีกต่อไป ต้องการดำเนินการต่อไหม หากต้องการดำเนินการต่อนะคะ ก็กดต่อไปได้เลยนะ ก็บัญชีไลน์ก็จะลบนะคะ ก็แต่ในคลิปนี้รถจะไม่ลบนะคะ ก็คือจะกดยกเลิกเนาะ เพราะว่ารถไม่ลบนะคะ ก็จะมาแชร์ให้ดูว่าเข้าตรงไหนนะคะ การที่จะไปลบบัญชีไลน์เนาะ ก็เข้าตรงการตั้งค่านะคะ แล้วก็เลือกบัญชีเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคน ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ